เสียง
ว่าตั้งแต่11จนถึงบ่ายสอง
อ๋อตอนนั้นเนี่ยมาถึงมุ้งตอนนั้นจะมาตอนเย็น
มาหยุด ต้อง หยุดต้องนั้นมาพอ4 โมงถึง
อ๋อนั่นแหละมาตอนเฮ้ยเรามาตอนกี่โมงวะตอนนั้นเที่ยงกว่าใช่ป่ะ
เที่ยงกว่าเปิดได้เที่ยงกว่าเปิด
อ๋อ
เป็นบ่ายสอง
เป็นบ่ายสอง
ไม่วันนี้มาต้องได้มาช่วงของช่วงไว้อะไรต้องใช้มา
บ่ายสองแต่
เราก็โยงใช่เขาเนี่ย ใช่วันนี้มาเนี่ยตอนเย็นอีกที
เดี๋ยวที่หน้าบ้าน
เอาด้วยใช่ไหมครับ
มาเป็น